สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตอนนี้ตีกำลังจะเดินทางกลับบ้านค่ะ กับนอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ พอดีว่าตีหาป่าเห็ดบ่พ้อจ้ะพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งยุงมันหลายแฮงจ้ะ ตีก็บ่อยากหาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเด็กน้อยค่ะ โอกูดเพิ่นโดนยุงกัดเต็มโตเลยค่ะ เพิ่นแพ้ไหมคะ ตีก็ยังแพ้เลยจ้ะ ตีก็เลยว่าสิบ่อยู่ต่อเนาะจ้ะ พากลับบ้าน ไปหาเลาะป่าบ้านเฮาดีกว่าค่ะ พี่น้องเฮากะคอมเมนต์มาเนาะค่ะ บอกว่า เออ กลับไปบ้านเฮาซะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยบ้านเฮามัน เฮาก็ยังฮู้ป่าจั่งซี้เนาะค่ะ อยู่นี่เฮาบ่ฮู้อิหยังเลย แล้วเฮาก็ไปซุ่มหาเอานะคะ เฮาบ่ฮู้ว่ามันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตีก็เลยว่าเว้ากับพ่อใหญ่ว่านะคะ พาลูกกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ จั่งใดค่อยไปรอลุ้นรอติดตามกันอยู่บ้านเนาะจ้ะพี่น้อง
Hei, August. Hei.
ว้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาค่ะ ตอนนี้ตีกลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะ กลับมาฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะ กะก่อนจะมา ก่อนจะเข้าประเทศเพิ่นนะคะ เฮาก็จะมีการเทสเหมือนกับสวอปเนาะค่ะเนาะ ตรวจโควิดก่อนเนาะจ้ะ ทุกคนที่ผ่านเข้ามา นอร์เวย์เนาะค่ะ ตอนขาไปออกจากนอร์เวย์ไปสวีเดนบ่มีการตรวจเนาะค่ะ ก็คือทางพุ้นเพิ่นเปิดตลอดอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วพอเฮากลับเข้ามาเนาะจ้ะ เฮาก็ต้องมีการตรวจค่ะ ก็ไปใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ 20-30 นาทีเนาะค่ะ เพราะว่าคนมันหลาย แท้จริงแล้วถ้าคนแบบมื้อใดคนหลายๆนะคะ รอหลายชั่วโมงเลยค่ะนะคะ เพิ่นก็จะตรวจแต่ละคันแต่ละคัน แล้วก็ผู้ใดบ่ติดก็ให้ผ่าน ให้ผ่านเนาะจ้ะเนาะ แล้วค่ะ ตีก็กลับมาถึงบ้านเนาะค่ะ ตีก็เข้ามาสวนหลังบ้านเลยจ้ะ พอเข้ามาสวนหลังบ้านก็เห็นพี่น้อง สตรอเบอรี่หลังบ้านตีสุกแดงใจวายเลยค่ะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องไปเก็บเลยค่ะ นะคะ นี่จ้าพี่น้อง ตีอยากให้พี่น้องเห็นแฮงจ้ะ บุ้ย สตรอเบอรี่ป่าเด้อนี่พี่น้อง ตีเอามาปลูกค่ะ เบิ่งหน่วย หน่วยใหญ่แฮงนะคะ นี่ค่ะ ดกพร้อมนะคะ ตีเอามาปลูกแล้วทีนี้มันแผ่อย่างดีเลยจ้ะ เสียงตีแหบๆ ไม่เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ขยายแบบเร็วแฮงจ้ะ เนี่ย ตีเอามาปลูกที่นี่ เพิ่นแบบสุกแบบว่าหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้อง นี่ค่ะ ถ้าพี่น้องเห็นตามปงตามป่าเก็บมาปลูกเลยค่ะ ปลูกง่าย เพิ่นจะมักอยู่ในดินที่เป็นดินทรายเด้อพี่น้องเด้อ ทั่วไปเนี่ยจ้ะ ดินที่ขึ้นอยู่ตามถนนหนทางเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะมักขึ้นในดินแบบว่าเป็นดินทรายผสมดินล้วนเนาะจ้ะ นี่เนาะ ดินล้วนปนทรายไหมคะเนาะ นี่พี่น้องมองดู แล้วตีพาพี่น้องเก็บเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บสตรอเบอรี่หน่วยอันที่ซื้อมาจากร้านค้านำจ้ะ เพิ่งดกแฮงพี่ค่ะ ตีจะเริ่มจากตรงนี้เลยเนาะ ตีก็พี่มอกอันนี้ไหลเพิ่นจ้ะ ไหลเพิ่นนี่ ไหลส้มนี่ก็จะยาว เนี่ยค่ะ เพิ่นไปตรงใดเพิ่นก็จะขึ้นลามไปเรื่อยๆ แม่จ้ะ เห็นบ่ ตรงนี้ขนาดไหลก็ยังเป็นดอกเนาะ ตีก็จะเอาแล้วเพิ่นลงไปตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ แล้วเพิ่นก็สิลามไปเรื่อยๆ หลาย ปลูกง่ายจ้ะ เม็ดมันก็มีเด้อจ้ะ นี่ นี่เม็ดเพิ่น หาโชคดีเนาะค่ะ ปีใดบ้านเฮาเปิดเนาะค่ะเนาะ เมืองไทยเปิด ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพกันดีๆ เด้อจ้ะเด้อ ได้ยินข่าวก็เป็นห่วงจ้ะ จะมันหลายคักเนาะ อันนี้พอได้สุกแฮง เก็บไว้ก่อนจ้ะ หลายคักหลายแน่ โอ้ย แต่แม่นอยู่ยากเนาะจ้ะเนาะ ประเทศนี้เขาก็ยังมีการระบบอันนี้ดีค่ะ ป้องกันดีอยู่เนาะจ้ะ บ้านเฮาติลามไปเร็วแฮงจ้ะ <coughs> ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันเศร้าอยู่แหม ที่จริงซุมตีออกมาแต่หมู่บ้านเลยค่ะ มาแต่หมู่บ้านยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะ มาฮอดนี่ก็ค่ำประมาณ 3 ทุ่มเนาะค่ะ ติ๊กก็เลยมาจอบเบิ่งสวนเลย เข้ามา ด้านสวนมันน้ำมันแห้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพริก สวนพริกอยู่จ้ะ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสวนพริกเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ มาก็เลย อันนี้ มาพักผ่อน มึงพี่น้องดกแฮงจ้ะ ติ๊กก็ขอถ่ายรูปตรงนี้เนาะ แป๊บนึงเด้อจ้ะเด้อ ถ่ายรูปแล้วจ้ะ หน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องดู เสียงติ๊กเป็นน้ำแหบพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตีเห็นตีสิเก็บมาปลูกอีกจ้ะ แต่มันเต็มเลยแถวนี้เนาะ อยู่ข้างห้องข้างฮั้วเก็บ มันหลายค่ะ ตามถนนหนทางพี่น้อง หลายหลาย อย่ามาปลูกเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกใส่อันนั้นก็ได้ค่ะเด้อ ปลูกใส่กระถาง ปลูกใส่กระถางไว้ค่ะ เราจะได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ มันหอมหวานดีเด้อค่ะพี่น้อง หอมหวาน ยิ่งฉ่ำๆ แบบนี้ ยังหอมเลยค่ะ เบิ่งดู เฮ้ย เบิ่งหน่วยนี่พี่น้อง บ้านเฮาซื้อเพิ่นมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดู ไปสวีเดนกะตั้งใจไปเก็บเห็ดพี่น้อง แฮงบ่ได้เห็ดเนาะค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ เฮาเป็นประสบการณ์เนาะจ้ะเนาะ ว่าทางฝั่งทางตีนนะคะ มัน เขาหยังเกาะ เขตมันติดกับนอร์เวย์เนาะ เห็ดมันจะออกช้ากว่าทางที่เพิ่นติดทางออสโลเนาะจ้ะเนาะ ทางเพิ่นเห็ดจะออกเร็วค่ะ ทางสวีเดนติดฝั่งออสโลนะคะ เห็ดเพิ่นจะออกก่อนเนาะ นะคะ พี่น้องก็ถามมาว่าคือบ่ไปหาแม่ขวัญ คือบ่ไปหาพี่ไอ แม่อัน พี่หยังเกาะ พี่ฝนเนาะจ้ะเนาะ ก็คือแบบว่ามันไกลกันแฮงจ้ะพี่น้อง เราไปแล้วเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันทางนั้นมันจะติดแดงบ่เนาะค่ะ ถ้าเป็นเขตติดแดง หมายถึงว่ามันมีโควิดนะคะ เฮาก็บ่เข้าไปบ่ได้เลยจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปเนาะค่ะ ส่วนเดนมาร์กเนาะค่ะ พี่น้องถามว่าบ่ไปเดนมาร์กเนาะค่ะ เดนมาร์กก็ไปบ่ได้จ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เปิดเนาะจ้ะ นอร์เวย์กับสวีเดน ที่จริงสวีเดนน่ะเพิ่นบ่ได้ปิดเมืองเลยจ้ะ แต่ว่านอร์เวย์น่ะเพิ่นปิดเมืองเนาะจ้ะเนาะ มันเพิ่งจะเปิดให้คนเข้าไปฝั่งสวีเดนได้ ตีซุมตีก็เลยอยากไปเนาะค่ะ แต่ว่าก็ไปได้แค่เขตที่มันติดเขียวเท่านั้น ถ้าเขตแดงเฮาก็บ่ได้ไปจ้ะ ไปบ่ได้ เขตเหลืองก็ไปบ่ได้จ้ะ โอ้ย จีเก็บไปกลืนน้ำลายไปพี่น้อง ขอกินหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มันนั่นค่ะ มันเปรี้ยว เปรี้ยวน้ำลาย ปลูกน้อยๆ มันขึ้นหลายคักค่ะ เดี๋ยวนี้ EP เนี่ยสิเฮ็ดให้อันนี้นะเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นของป่าแหละจ้ะ แต่ว่าตีเอามาปลูกในบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นแบบเดียวกันที่ขึ้นตามถนนหนทางนะคะ แต่มันหน่วยใหญ่กว่าของที่มันขึ้นเองธรรมชาติเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้มันได้น้ำจ้ะ เฮาหดสวนน้ำมันก็ไหลมาใส่เนาะค่ะ เฮาก็หดมันนำเนาะ มันก็เลยสมบูรณ์จ้ะ เบิ่งข้างล่างเนี่ย ตีก็เอามาปลูกเห็นบ่ พี้ไหลมาฮอดพี้พี่น้อง แล้วสตรอเบอรี่เต็มสวนตีได้บัดนี้ค่ะ อย่า หน่วยใหญ่ค่ะทางนี้ อันนี้มันโดนฮ่มเนาะค่ะ เนี่ย เอาไปกินกับไอศกรีมพี่น้อง เนี่ยข้างล่างนี่ มันบัง มันบัง เอาไปกินไอศกรีม อันนั้นดอกหอมจ้ะ ดอกหอมก็งามๆ เดี๋ยวตีสิเก็บเม็ดมันไว้ให้เด้อจ้ะเด้อ หาได้กลับบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด หน่วยนี่พี่น้อง หน่วยคักค่ะ หวาน หอม แซ่บ <laughs> นำไปเก็บไปนำ มันได้สุกแฮงก็เอาไว้ค่ะ ไปสวีเดนกะไปเจอแต่เห็บ แต่อันนั้น โอ้ บ่แม่นเห็บ เห็บบ่เจอค่ะ แต่ว่าเจออันยุง ตีโดนกัด โอ้ย โดนกัดเพราะอยากไห้พี่น้อง เต็มมืออยู่แหม เฮาก็บ่ได้ฮู้อีโหน่อีเหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็ย่างเข้าป่าลูๆ พอไปเจอแล้ว โอ้ย เป็นดำๆ อยู่ อันปีบ่เท่าใดเด้อจ้ะ โอกุดนะ ลูกชายเนาะ โอกุดโดนดำกัดไหมคะ เต็มหลังอยู่ อันนี้เขาตีซื้อมาปลูกเด้อจ้ะ เห็นบ่ มันหลายปีแล้ว มันหลายปีแล้วค่ะ มัน 3 ปีแล้วเนาะ 3-4 ปีแล้ววะ ที่ปลูกนี่ค่ะ เริ่มหน่วยน้อยละ แต่ว่าเก็บไปค่ะ แต่ว่าตีจะปลูกเพิ่มอยู่จ้ะ รื้อออกแล้วก็เอาซื้อมาปลูกใหม่ แต่เด็กน้อยก็ม่วนค่ะ ไปสวีเดนเด็กน้อยม่วน ม่วนหยังว่าติ เพราะว่าเพิ่นได้ไปอัน ได้เล่นน้ำเล่นหยังจั่งซี้นะ ตัวนี้มันเน่าแล้วติเก็บถิ่ม เพราะว่าทางบ้านตีมันบ่ทันได้เปิดจ้ะ เข้ามาสวนฮกเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย ได้พาไปเก็บหน้าบ้านนำจ้ะ หน่วยใหญ่ เพิ่งจะปลูกปีที่แล้ว เบิ่งฮอยอันมากินค่ะ นกหรือหนูบ่มากิน ของไว้อยู่เนาะ บ่ได้เอาอันมาคุมนำล่ะค่ะ แล้วตีพาเบิ่งสวนจักหน่อยจ้ะ บักถั่วก็อันนี้แล้ว นี่ค่ะ อันนี้มันเป็นคะน้า คล้ายๆ คะน้าอันเด้อจ้ะเด้อ คล้ายๆ คะน้าอันทะเลนี่จ้ะ ที่ว่าเพิ่นอาจจะเอาผสมเนาะ นี่ ที่จริงแล้วเก็บกินได้แล้วค่ะ แล้วก็ตีจะพาเด้อ มื้อแลงตีพาพี่น้องมาเก็บ มื้อแลงดอกมื้อใดล่ะ อันนี้ก่อนนะคะเนาะ แล้วตีพาพี่น้องมาเก็บคะน้าจ้ะ คะน้าก็ใหญ่แล้วเด้ พู้นนะคะ คะน้าใหญ่แล้ว ได้เก็บแล้วจ้ะ เพิ่นจะออกดอกเนาะ ยาสลัด ขนาดปลูกซ้ำนี้ยังกินบ่ทันพี่น้องเห็นบ่ สลัดตีค่ะ ปลูกแอบๆ ไว้ ปะ เราพาพี่น้องไปเก็บสตรอเบอรี่ข้างหน้านำจ้ะ ตัวนี้เตรียมมาปลูกใส่กระถางจ้ะ เห็นบ่ มันก็ยังได้เลยจ้ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถางก็ได้ผลอยู่จ้ะ แต่ว่าดินก็เป็นดินทรายเด้อจ้ะเด้อ ดินล้วนผสมดินทรายนะคะ ก็เทิงมีแบบซื้อมาจากอันนั้นนำค่ะ เอาไหลมาปลูก แล้วก็เทิงมีของป่านำจ้ะ เก็บมา ตัวนี้ก็ปลูกไปหลายปีแล้วจ้ะ 4-5 ปีแล้ว อันนี้ก็ของป่าเด้อจ้ะนี่ น้อยๆ นี่เนาะ ของป่านี่ค่ะ ที่เห็นที่ก็ขุดมาปลูกจ้ะ เด็กน้อยเพิ่นมักกิน เห็นก็ขุดมาปลูก สตรอเบอรี่ซื้อมาปลูกจ้ะ เห็นบ่ หน่วยเพิ่นใหญ่ นี่ ซื้อมาปลูกปีที่แล้วจ้ะ เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ หน่วยใหญ่ดีเนาะ ใหญ่ๆ เลย เอา กาเต็งเบิ่งจ้ะ บ่ได้สุก อันนี้สุกดี เดี๋ยวมื้ออื่นก็มาเก็บได้อีกจ้ะ ยังไม่ได้สุกเหมือนกัน เพิ่งได้กินลูกปีแรกเลยจ้ะนี่ ว้าว ฟาร์มถนนดกพี่น้อง นี่ ดกดกดกอยู่จ้า ที่จริงที่ต้องหาอันมาฟางมาปลูกให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ มันก็ปลูกธรรมชาติเกิน ปลูกอันนั้นกันหน้าดินไว้ค่ะ เห็นบ่ มีฮอดต้นฟางสิงตอกสิงโต เดี๋ยวติจะเอาอันของป่ามาปลูกนำค่ะ ให้มันเป็นพืชแถวนี้เนาะ อันนี้ก็ราสเบอร์รี่ใกล้จะสุกแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ ราสเบอร์รี่เขาใกล้จะสุกแล้ว โอ้ ได้หลายอยู่เด้จ้ะ โอ้ เพีย อุ้ย ตัวนี้ไม่สุก ร้อยเด็ด นี่เด้ อันนี้บ่ได้สุกดีค่ะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้บ่ได้สุกจ้ะ พอได้เก็บกินอยู่เนาะ นี่จ้ะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งอันพริกในสวนจักหน่อยค่ะ ว่าเพิ่นเหี่ยวบ่ บ่ได้มาหลายมื้อ สองสามมื้อนะจ๊ะ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป๊าดติโท เพิ่นฮ้อนจ้ะ ป๊าด อันนี้ เบิ่งโหระพาตีงามคัก เดี๋ยวติหาเมนูมาแกงละค่ะนี่ ทุกปีปลูกโหระพาบ่ค่อยได้กินเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเน่าเนาะ ต่อปีนี้มันงามอยู่เนาะ เขาบอกว่าปลูกโหระพา มันต้องมีพี่เลี้ยงว่าซั่นว่า เดี๋ยวติเอาน้ำมาหดเพิ่นนะคะ บ่ได้เข้า เนี่ยค่ะ บักพริก พริกตีจับดอก อู้ ตัวนี้สุกแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นกะเพราเด้อจ้ะเด้อ นี่ กะเพรา อันนี้บักเขือเปราะ อันนี้ก็ใบบัวบกที่เหี่ยวค่ะ แล้วติเอาน้ำมาหดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย ใบแมงลัก อุตส่าห์เก็บเห็ดมาใส่ใบแมงลัก <laughs> พี่น้อง อันนี้สุกแล้วจ้ะ นี่สุกแล้วเด้อ เพิ่นต้องการน้ำพี่น้อง เนี่ย บ่ถือว่าดกปานใดเด้อค่ะ ดอกเพิ่นโลน ที่จริงดอกเพิ่นหลายๆ เด้ ดอกเพิ่นร่วงเนาะ ตัวนี้ก็บ่ติดหน่วย ติดหมาก กำลังสิติด นี่บ่พี่น้อง มันแห้งเหี่ยวไปเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเตรียมน้ำมาหดเพิ่น อันนี้ก็ อันนี้ใบแมงลักค่ะ ปีนี้ปลูกหลาย เพราะว่าตีปลูกไว้ใส่แกงเห็ด อันนี้ก็บักถั่ว ปลูกใส่กันค่ะ พื้นที่ว่างๆ ก็เอามารวมกันเลยนี่ค่ะ ดกอยู่เด้ บักถั่วกำลังสิใหญ่พี่น้อง อันนี้บัก อันแตงกวาค่ะ หลายหน่วยอยู่เนาะ ใส่กินมาเนาะพี่น้อง แตงกวานะคะ ปีนี้เน้นปลูกกันบักพริกกับบักเขือเนาะค่ะ ผักอีตู่แค่นี้แหละจ้ะ เนาะ อันนี้ก็บักพริกจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิรอดบ่ล่ะพี่น้อง ไม่แห้ง เขาได้เอาน้ำหดเพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ติดดอกแล้วจ้ะ ถือว่างามเด้อค่ะ พริกปีนี้ บ่มีแมงมาอันเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเอาน้ำมาหด นี่ สวนผักเล็กน้อย อันนี้มะเขือเทศปลูกจากอันแขนงเพิ่นจ้ะ เนี่ยกำลังติดดอก สิติดหมากบ่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็กินได้นะคะนี่ กินเป็นสลัดได้ค่ะ โหระพา สลัดตัวนี้งามค่ะ อันนี้บักถั่วจ้ะ อันนี้บักถั่ว ถั่วพุ่มค่ะ อันนี้เป็นบักอึญี่ปุ่นจ้ะนี่ มันจะเลื่อยมากพี่น้องเนาะ อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศบ่ค่อยติดเลยค่ะ เนี่ย บ่ค่อยจับหน่วยปานใด เอาฮอร์โมนมาใส่เพิ่นจ้ะ อันนี้สวยอยู่ อันนี้มะเขือเทศม่วงจ้ะนี่สีม่วง อันนี้มะเขือเทศบ่ฮู้ว่าสีหยังสีส้มสีชมพูเอ้ยสีส้มสีเหลือง ไปจ้ะ ไปแล้วเข้าบ้านกันค่ะ คลิปนี้พามาชมสวนนำเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะว้าว อันนี้ขึ้นตามอันนี้ค่ะเนาะตีเด็ดยอดเพิ่นจ้ะนี่ เพิ่นแตกใหม่พี่น้อง เพราะฉะนั้นเราควรเด็ดยอดเขานะเนี่ยพี่น้องจ้ะ เนาะ ไปค่ะพี่น้องคลิปนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่กันเลยพาพี่น้องมาเบิ่งสวนนำนะจ๊ะเนาะคลิปนี้ติขอตัวไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาแอลเขาก่อนค่ะ แอลพ่อใหญ่ก่อนเพื่ออยากเข้าป่าบ้านเฮานะจ๊ะเนาะอาตีกับพาพี่น้องไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะนี่สตรอเบอรี่ของเฮานะคะเนาะป่ากระแดงแดงจ้ะ <laughs> ค่ะตีกับพาพี่น้องมาเบิ่งสวนนำนะจ๊ะเนาะสวนหลังไอ้สวนหน้าบ้านค่ะอันพ่อใหญ่เฮ็ดตีให้ ตีกันออกจากไอ้หม่องเก็บของแล้วเนาะจ๊ะเฮาบ่เฮ็ดตีปลูกผักเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะกะปีนี้ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคะผลผลิตเนาะ มันได้กินเร็วแต่หัวปีอยู่ค่ะเพราะว่าตีกระเพาะบักพริกมาตั้งแต่เดือน 12นะคะเดือนมกราเนาะแต่บ่ได้ตั้งใจสิเพาะเด้อค่ะบักพริกเพราะว่า ตีเอาไปเฮ็ดเอาอันเม็ดเพิ่นไปเฮ็ดบักพริกทอดเนาะจ๊ะแล้วทีนี้เอาเม็ดเพิ่นมาลวงมาโรยเนาะค่ะทีนี้เพิ่นก็เลยขึ้นก็เลยมาปลูกเนาะจ๊ะเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คิดว่าน่าสิมีจักพันธุ์นี่ พันธุ์เดียวกันละมั้งค่ะเนาะ พริกไทยเฮาค่ะเตรียมมาปลูก นะจ๊ะ แล้วตีเอาน้ำมาหดเพิ่นนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เพิ่นอีกเนาะจ๊ะเนาะกำลังจับหมากจับหน่วยจังซี่ค่ะเพิ่นต้องการปุ๋ยนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ตีก็ขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะจ๊ะเนาะ นะคะพาพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่กันเลยพามาเบิ่งสวนเฮานำจ้ะคลิปนี้ขอตัวนะคะพรคลิปหน้าจ้าบุรษาสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย